โอ้ย เบลอเลยอะ
พี่ตักนะ
ครับ
ได้ไหมได้ไหม
ใช่ปะ
เดี๋ยวผมเข้าคลิปก่อนก็ได้
อ๋อโอเค
ให้พี่ตัก
ได้ครับ
ได้ครับลุงครับ
ได้อยู่ครับ
เห็นไหม
เห็นอยู่ครับลุง
นี่แหละ เอาได้ไปกี่คน
ได้ครับได้ เดี๋ยวนะ
ไปหน่อยละ
เออเพื่อน
ได้ ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะทุกคนครับคลิปนี้บ่าวทนอยู่ที่ คอกควายลุงกำนันโป๊ดครับอยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับวันนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามา ชมสุดยอดพ่อพันธุ์ของบ้านเฮาครับของเมืองไทยครับนี่ก็คือเจ้าคชสาร นะครับ วันนี้ก็มากับพี่ตัก
ครับ
ครับเดี๋ยวพี่ตักเป็นพิธีกรเนาะมื้อนี้ครับสัมภาษณ์กับคุณลุง
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับสวัสดีครับ
ครับคุณลุงอีกคลิปหนึ่งครับผม
ครับ
สวัสดีครับพี่ตัก
โอ้โหเนี่ยตัวใหญ่
ไม่สู้
แต่แต่ยังไม่สู้ ไม่สู้
เฮ้ย
ตัวใหญ่แต่ไม่สู้นี่ใจดีเขาเรียกว่าตัวใหญ่แต่ใจดี
เฮ้ย กินมัน เฮ้ย มัน มันขวิดมันมันไม่ไม่ไปสู้เขา
อืม นี่ครับตัวใหญ่แต่ใจดี
ครับ
เจ้าคชสาร ของลุงกำนันโป๊ด ได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนาม
ครับวันนี้กลับมา
เจ้าคชสารคชสารใครมาชมก็ถ่ายรูปโพสถ่ายรูปโพสก็เลย เอฟ ซี ก็ว่าไปถ่ายให้เบิ้งเนี่ยมาแล้วครับมาเจอตัวจริงแล้วครับ ใหญ่สูงครับ
มาก
ครับผม ครับ ดูท้าย
เดี๋ยวเป็นหนึ่งก่อนได้
นี่ไง
มันสั่งครับพี่น้องครับ
เอาครับ
เป็นเท้าแบบเดิมๆใช่ไหมลุง
อ่าเดิมๆไม่ต้องแต่งครับเล็บ
โอ้ไม่ต้องแต่งเลยใช่ไหมครับ
ทุกตัวควายที่นี่เล็บไม่ต้องแต่ง
อ๋อ โอ้เท้าเขาลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเท้าอะไรครับลุงครับ
อะไรเล็บกะลาครับครับแล้วก็ข้อตั้ง
เล็บกะลาครอบ ครับ เป็นกีบ
เป็นเป็น
เล็บใหญ่มาก
ครับเป็นเอกลักษณ์ของควายที่นี่ครับมันจะทุกตัวจะไม่มีเล็บ
ครับ
ใหญ่เล็บยาวอะไรนะ
ครับ
เล็บตั้งหมดข้อตั้งหมด
อ๋อเล็บตั้งเล็บตั้งข้อตั้งหมดใช่ไหมครับนี่ครับ
อ่าเล็บกลมเขียนหนา
ครับ
เล็บกะลาครอบ
กะลาครอบ ควายควายทุกวันควายใช้งานสมัยก่อนก็ต้องใช้เล็บอย่างนี้เล็บยาวมันก็
อืมครับผม
เหมือนดอกยางลื่นเลยนะ
ใช่
อ๋อ
เนี่ยควายใช้งาน
ทำให้เขาแข็งแรงใช่ไหมครับแข็งแรงเวลาเดินเวลาจิกดินจิกพื้นอะไรประมาณนี้
เดินคล่อง คล่องตัว
ใช่ใช่จิกพื้น
ครับ
เพราะเพราะว่าสมัยก่อนใช้ใช้วัวควายไถนาเขาต้องเดินเดินให้คล่อง
ใช่ต้องเดินคล่อง
เดินให้คล่อง
ถ้าเล็บดีมันจะคล่อง
ครับ
ก้าวไว
อืม
ครับ โอเค
ฐานดีพูดง่ายฐานแข็งแรงก็
ขาแข็งแรง
<laughs> ก็มั่นคงแล้วลุงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เหมือนกันเวลาเขาประกวดกรรมการเขาบอกเลยพื้นฐานต้องยืนให้แข็งแรง
ใช่
อ๋อครับ
ครับทุกอย่าง
ถ้ายืนสวยฮะ
ครับ มันบ่งบอกถึงเวลาเขาขึ้นผสมพันธุ์ด้วยดิ
ใช่
ถ้าถ้าเขาขึ้นผสมพันธุ์แล้วขาอ่อนเขาอ่อนเขาก็จะมีโอกาสบาดเจ็บได้ครับ
ใช่อันนี้ขาต้องแข็งแรง
ครับ
ครับขอดูเท้าหน่อยลูก
มาดูเท้าหน่อยลูกมาถ่ายรูปไปเฉยเด้อ
อ๋อไหนลง
ไม่ทำอะไรโอ้
เอายืน
นี่ครับพี่น้องครับเบิ้ง
ฝั่งนี้ก็ได้
เล็บเพิ่นเดี๋ยวผมซูมกล้องเข้ามาเบิ้งโอ้
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นี่ครับเดินอีกนิดนึงครับพี่ตาครับเท้าเท้านี่บางครับ
โอเค
ปึ๊บ
โอเค
โอ้ ย
สดๆเลยครับ
นี่ครับ ลักษณะเท้าเล็บกะลานะครับกีบเล็บเพิ่น
ยื่นเท้า
เป็นเท้าที่แข็งแรง ครับ
ลุงลุงมายืนถ่ายรูปไปถ่ายรูปโปรไฟล์
โอเคถ่ายรูปโปรไฟล์
ครับขอ